เคยสงสัยไหมครับว่าพอเราเครียดเครียดทีไรเนี่ย ทำไมมันอยากกินนู่นกินนี่ตลอดเลย โดยเฉพาะพวกเค้กของทอด ของหวานหวานมันๆนะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วครับ ว่าไอ้ความเครียดเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับความหิวของเรากันแน่ เราลองไปดูข้อมูลจากงานวิจัยบทความสุขภาพหลาย ๆ ที่มาคุยกันครับ
ได้เลยค่ะ มาดูกันว่าเบื้องหลังอาการเครียดแล้วกินเนี่ย มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ยังไงบ้าง
คืออย่างแรกเลยเนี่ยร่างกายเรามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดแบบเฉียบพลัน ที่อาจจะไม่เหมือนที่เราคิดกันนะครับ
ใช่ค่ะ คือพอเจอเรื่องเครียดปุ๊บเนี่ย ในช่วงแรก ๆ เลย ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาก่อน ชื่อว่า CRH
CRH
ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลย คือมันไประงับความอยากอาหารไว้ชั่วคราว
เอ้าระงับเหรอครับ นึกว่าจะกระตุ้นซะอีก
ค่ะ เหมือนเป็นกลไกสู้หรือหนีนะคะ ร่างกายจะเบี่ยงพลังงานจากเรื่องกิน ไปจัดการกับความเครียดตรงหน้าก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนกับว่า เอ้ย เรื่องเครียดสำคัญกว่า เรื่องกินไว้ทีหลัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่า
แต่พอความเครียดมันไม่หายไปล่ะครับ แบบเครียดเรื้อรังนานๆไป
อันนั้นแหละค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยน พอความเครียดมันยืดเยื้อกลายเป็นความเครียดเรื้อรัง ทีนี้ร่างกายจะเริ่มหลั่งฮอร์โมนอีกตัวออกมาเยอะขึ้น
ตัวไหนครับ
ตัวดังเลยค่ะ cortisol หรือที่เรียกกันว่าฮอร์โมนเครียด
อ๋อ cortisol ตัวนี้คุ้นชื่อครับ
ค่ะ ซึ่งเจ้า cortisol นี่แหละค่ะที่ทำงานกลับกันเลย มันไปกระตุ้นความอยากอาหารอย่างชัดเจน
กระตุ้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันยังส่งสัญญาณให้ร่างกายเริ่มสะสมไขมัน โดยเฉพาะไขมันในช่องท้องที่เราไม่ค่อยอยากได้กันนะคะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ คือ cortisol นี่เองที่เป็นตัวการหลักที่ทำให้หิวตอนเครียดนานๆ แล้วมี กลไกอื่นอีกไหมครับที่มาเสริมตรงนี้
มีค่ะ มีอีกตัวที่สำคัญเหมือนกันคือเกรลิน
เกรลิน
ค่ะ บางทีก็เรียกว่าฮอร์โมนหิวเลย คือพอเราเครียดเรื้อรัง มี cortisol สูงๆ ร่างกายก็มักจะผลิตเกรลินออกมามากขึ้นด้วย
อ๋อ ยิ่งหิวไปกันใหญ่เลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนสมองได้รับสัญญาณหิวที่ดังขึ้นชัดขึ้นไปอีก
โอเคครับ พอเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงหิวมากขึ้น แต่ทำไมต้องเป็นอาหารบางประเภทล่ะครับ สังเกตเลยว่าเวลาเครียดๆเนี่ยเรามักจะไม่ได้อยากกินสลัดผักนะ แต่จะพุ่งไปหาเค้กไอศกรีม ของทอด อะไรแบบนี้มากกว่า ที่เรียกว่า comfort foods นะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้มีเหตุผลทางสมองเลยนะคะ คืออาหารประเภทนี้ส่วนใหญ่มันจะไขมันสูง น้ำตาลสูงให้พลังงานเยอะใช่ไหมคะ
ครับผม
การกินของพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันไปกระตุ้นสมองส่วนที่เรียกว่า reward pathways หรือว่าส่วนที่ทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกมีความสุขนะคะ
อ๋อ กินแล้วฝิ่นว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายลง แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าการกิน comfort food เนี่ยอาจจะไปช่วยกดการทำงานของแกน HPA
HPA
ค่ะ เป็นแกนหลักในร่างกายที่ควบคุมการตอบสนองต่อความเครียดการกินพวกนี้เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเครียดน้อยลงจริง ๆ ได้ชั่วคราว
แค่ชั่วคราว
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นการบรรเทาอาการที่ปลายเหตุ ไม่ได้แก้ที่ต้นตอความเครียดจริง
แต่ก็มีนะครับบางคนบอกว่าเครียดแล้วกินไม่ลงเลยอะแบบไม่อยากอาหารไปเลยก็มีแสดงว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคนใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ต่างกันไปในแต่ละคนจริง ๆ มีงานวิจัยที่เขาแบ่งคนเป็นกลุ่มๆเลยนะคะ
นะครับ แบ่งยังไงครับ
ก็จะมีกลุ่ม emotional eaters คือพวกที่เครียดแล้วกินเยอะขึ้น กับกลุ่ม non emotional eaters ที่อาจจะกินเท่าเดิมหรือน้อยลง
อ๋อ ครับครับ
ความแตกต่างตรงนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับระดับฮอร์โมนเกรลินพื้นฐานที่ไม่เท่ากัน หรือว่าสมองแต่ละคนตอบสนองต่อสัญญาณความหิว กับความเครียดต่างกันไป
เหมือนที่เคยเห็นผลสำรวจในไทยใช่ไหมครับ ที่บอกว่าคนส่วนใหญ่เครียดแล้วกินเยอะขึ้น แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็กินน้อยลงไปเลย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ น่าจะราวๆครึ่งต่อครึ่งเลยนะ แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกนะคะ เช่น การพักผ่อนไม่พอ หรือแม้แต่ประสบการณ์ในอดีต ก็อาจจะมีผลต่อรูปแบบการกินตอนเครียดได้เหมือนกัน
สรุปก็คือความเครียดโดยเฉพาะถ้ามันเรื้อรังเนี่ย มันไปปั่นป่วนฮอร์โมนเรา ทั้ง cortisol ทั้งเกรลินทำให้รู้สึกหิว แล้วก็อยากอาหารที่ให้พลังงานสูงๆ หรือ comfort foods เป็นพิเศษ
เพื่อให้รู้สึกดีขึ้นชั่วคราว
ใช่ครับ แม้จะเป็นแค่ชั่วคราวก็ตาม
ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะ
ครับ ยังไงครับ
ก็ในเมื่อการกิน comfort food เนี่ย มันช่วยลดความรู้สึกเครียดได้จริง ๆ เพราะมันไปกดระบบตอบสนองต่อความเครียดในร่างกายเราเอง
ครับ
มันก็เป็นไปได้ไหมคะว่า หรือนี่อาจจะเป็นการสร้างวงจรที่เราแก้ยากขึ้นไปอีกหรือเปล่า คือวิธีแก้ปัญหาชั่วคราวของเราด้วยการกินเนี่ย มันกลับกลายเป็นตัวส่งเสริมตัวปัญหา คือพฤติกรรมเครียดแล้วกิน ให้มันวนลูปต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ EP ต่อไปเราจะพาไปทบต้นในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ